โรงเรียนอนุบาลชุมชนภูกระดึง ตำบลภูกระดึง อำเภอภูกระดึง จังหวัดเลย สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเลยเขต 2 ขอนำเสนอผลงาน ไตรภาคีสร้างพลเมืองดีด้วยหัวใจ การที่ประเทศชาติจะเจริญก้าวหน้าได้นั้น พลเมืองในประเทศต้องรู้จักบทบาทหน้าที่ของตนเอง หากเราทุกคนทำหน้าที่ของตนเองได้เป็นอย่างดี เชื่อว่าบ้านเมืองจะเจริญก้าวหน้าไปในทางที่ดี โรงเรียนอนุบาลชุมชนภูกระดึง ได้เล็งเห็นความสำคัญในการพัฒนานักเรียน เพื่อให้เป็นพลเมืองที่ดี ด้วยกิจกรรมที่เป็นประโยชน์ต่อสังคม นั่นคือ กิจกรรมจิตอาสา ซึ่งตรงกับพระบรมราโชบายด้านการศึกษาของในหลวงรัชกาลที่ 10 ในด้านการเป็นพลเมืองดีมีจิตอาสา ดังนั้นโรงเรียนอนุบาลชุมชนภูกระดึง จึงใช้รูปแบบผลงานไตรภาคีสร้างพลเมืองดีด้วยหัวใจ มาขับเคลื่อนโรงเรียนเพื่อสร้างจิตอาสาให้มีในตัว โดยมีเป้าหมายที่นักเรียน เพื่อให้นักเรียนประพฤติปฏิบัติตนให้เป็นผู้มีจิตอาสาอยู่เสมอ เป็นพลเมืองที่ดีของสังคมสืบไป จุดประสงค์และเป้าหมายของผลงานเพื่อให้นักเรียน ประพฤติปฏิบัติตนเป็นผู้มีจิตอาสา เป็นพลเมืองดีของประเทศ 2. เพื่อพัฒนารูปแบบกิจกรรมสภานักเรียน กิจกรรมลูกเสือ และกิจกรรมนาฏศิลป์สู่ชุมชนให้มีประสิทธิภาพ การจัดทำผลงานไตรภาคีสร้างพลเมืองดีด้วยหัวใจ แบ่งเป็น 4 ขั้นตอนดังนี้ ขั้นที่ 1 วางแผน ขั้นที่ 2 ออกแบบกิจกรรม ขั้นที่ 3 การนำไปใช้ ขั้นที่ 4 สะท้อนผล ผลการดำเนินงาน จากการดำเนินกิจกรรมไตรภาคี สร้างพลเมืองดีด้วยหัวใจส่งผลดังนี้ 1. ผลจากการดำเนินกิจกรรมสภานักเรียนโรงเรียนอนุบาลชุมชนภูกระดึง มีผลทำให้การทำงานของสภานักเรียนเป็นระบบพี่ช่วยน้อง รู้หน้าที่ของตนเอง ได้ฝึกการปฏิบัติจริง โดยการร่วมมือกันระหว่างครูผู้บริหาร นักเรียน ผ่านกิจกรรมสภานักเรียน นักเรียนได้เรียนรู้การทำงานเป็นทีม กล้าแสดงออกในทางที่ดี และยังช่วยเสริมสร้างภาวะผู้นำให้แก่นักเรียน จึงส่งผลให้คณะกรรมการสภานักเรียนโรงเรียนอนุบาลชุมชนภูกระดึง ได้เป็นตัวแทนของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเลยเขต 2 เข้าแข่งขันสภานักเรียนระดับภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ในวันที่ 29-31 มกราคม พุทธศักราช 2566 ณ จังหวัดร้อยเอ็ด ผลการแข่งขันได้เหรียญทองระดับชาติ ผลจากการดำเนินงานกิจกรรมลูกเสือทำให้นักเรียนรู้หน้าที่ของตนเอง มีความรับผิดชอบในหน้าที่ มีระเบียบวินัยและเป็นผู้มีความเสียสละ นักเรียนมีจิตสำนึกในการช่วยเหลือผู้อื่น ซึ่งตรงกับคำปฏิญาณตนของลูกเสือที่ว่าข้าจะช่วยเหลือผู้อื่นทุกเมื่อ ซึ่งผลการเรียนกิจกรรมลูกเสือทำให้นักเรียนมีพฤติกรรมในทางที่ดีขึ้น ซึ่งเห็นได้ชัดเจนคือการช่วยเหลือน้องที่ตัวเล็กกว่า การเก็บขยะ การทิ้งขยะลงถัง ไม่ทิ้งเศษขยะลงพื้น ที่กล่าวมานั้น เริ่มจากการบำเพ็ญประโยชน์ในโรงเรียนสู่การบำเพ็ญประโยชน์ต่อสังคม บ้าน และชุมชน ซึ่งเป็นรูปแบบกิจกรรมลูกเสือของโรงเรียนอนุบาลชุมชนภูกระดึง ทำให้โรงเรียนได้รับรางวัลลูกเสือต้นแบบระดับประเทศในการดำเนินกิจกรรม 3. ผลจากการดำเนินงานกิจกรรมนาฏศิลป์สู่ชุมชนทำให้นักเรียนมีจิตอาสา เห็นประโยชน์ส่วนรวมมากกว่าส่วนตน มีความเสียสละ และทำให้นักเรียนมีความภาคภูมิใจในตนเองในการทำประโยชน์ต่อผู้อื่น กิจกรรมนาฏศิลป์สู่ชุมชน มีการจัดกิจกรรมที่เป็นรูปแบบพี่สอนน้องทำให้ครูสามารถปลูกฝังการมีจิตสำนึกทำให้ครูสามารถปลูกฝังการมีจิตอาสา การช่วยเหลือผู้อื่นโดยไม่หวังผลตอบแทน การดำเนินกิจกรรมนาฏศิลป์สู่ชุมชน เป็นการฝึกปฏิบัติจริง ลงพื้นที่จริงของนักเรียน ซึ่งมีคุณครูคอยช่วยเหลือและประสานงานในการดำเนินงาน ด้วยสิ่งที่กล่าวมานี้ จึงส่งผลให้นักเรียนมีทักษะการรำที่ดีขึ้น และส่งผลให้นักเรียนโรงเรียนอนุบาลชุมชนภูกระดึง ได้เป็นตัวแทนเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเลยเขต 2 เข้าแข่งขันการแสดงรำวงมาตรฐาน ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 ถึง 3 ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ณ จังหวัดร้อยเอ็ด ผลการแข่งขัน ได้เหรียญทองระดับชาติ และการแข่งขันนาฏศิลป์ไทยสร้างสรรค์ ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ถึง 6 ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ณ จังหวัดร้อยเอ็ด ผลการแข่งขันได้เหรียญทองระดับชาติ